สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC หมดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนา มื้อนี้สาวหลงกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอันโคกไปป่าเนาะพี่น้อง ไปหาอันหน่อไม้ ไปกะไปกับสาวนุ้ยเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ชวนกันตั้งแต่เมื่อวานนี้พู้นแหละ ตอนนี้ก็ย่างมาได้ฮอดเฮือนป้าแล้วเนาะ ก็มาแวะอันเบิ่งหน่อไม้ในเฮือนลาว สาวนุ้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
หน้าสด
มีแต่คนหน้าสด ได้เบิดเฮือนเบิดหางมันดอกนี่ <laughs> กะสุมาแวะเบิ่งหน่อไม้ไปบ้านก่อนเนาะพี่น้อง
ไป คือบ่มีแล้ว
ได้ยอดเดียวอันนี้ เพิ่นยังไปหาเลาะเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง สาวหลงยังบ่ได้จักยอดอยู่ สุมาก็สิลงห้วยพู้นแหล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง งัวกะหยอกกันอยู่พี่น้อง งัวสาวหลงเองนี่แหละ เพิ่นมาเล็มหญ้าอ่อนในนี่เนาะ เพิ่นยังบ่ได้ออกนะ ยังบ่ได้ไป <laughs> เออ เพิ่นว่าของกิน ก่อนสิลงห้วยกะมาแวะเบิ่งอยู่พี้ก่อนเนาะพี่น้อง จักสิฮอดห้วยหรือบ่ละมื้อนี้ บ่มี บ่เห็นซ้ำ ไปก่อนนะต่อ กอหน่อไม้เพิ่นกะฮกฮกพี่น้อง มีแต่หนาม อันนี้บ้านสาวหลงเอิ้นว่าหน่อไม้สังไพรเนาะ เด้อตัวนี้ เออ
ที่เกี่ยวกับลม
<laughs> ลมแล้ว มื้อนี้กะจักสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย มันเป็นหนามแล้วก็เลย <laughs> บ่ปวดปานใด
ก้อนนี้คือไม่เคยพูด
เบิ่งคักแล้วพี่น้อง มื้อนี้จักสิได้กินหรือบ่ บ่าวสายันก็หาพ่อบ่าวสายัน หากิโกะ <laughs> คันมันบ่มีก็ไปซับเอาบ่อนมันหลายๆพุ่นไป ก่อนนี่หาแฮงบ่อยากสู้อยากมีหาแต่ละเทื่อกะ คันบ่หลายอีหลีหรอ
นายอันนี้คือปักยา
น้ำมันหลายโพดพี่น้อง แถมกอกะหกอีก น้ำไม่พ้น
แข็งแข็ง
เสียมชับจนบ่เข้า น้ำไม่บ่พอน้ำพี่น้อง ฝนตกก็คือสิค้างแต่ใบพุ่นเนาะ
เอาซับคน มันบักง่ายนึง
หน่อไม้นะ
ก็จะซับอยู่
แดดกำลังออกกำลังส่อง เพิ่นอันนะซับเอาหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
ใหญ่มาใหญ่ จน
บ่เทือนบ่ <laughs> ได้ทั้งอันแก่นๆอันนี้มันเนาะผู้
เอาไปได้กับเพื่อนบนทางเอาไปได้กับเพื่อนบนทาง
<laughs>
พ่อไปหาหน่อไม้มือได้รับเบิด
ก่นก็ได้ก็บ่ได้เหลือ กระเจ้าอันขวัดเพิ่นกอจนสิปีนพี่น้อง <laughs> มันสิปีนนะเลยนะ
มันจะเป็นย้อนสิเฮา
บัดนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องก็ได้พอแกงแล้วเนาะ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ เมื่อพบพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เบิดสภาพ
ดูหน้าสิ
สุภาพก็มาหอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องหน่อไม้สุภาพก็มีแต่ยอดมันเนาะแต่ก็ ยอดก็บ่ได้ใหญ่ บัดนี้ก็สิมาปอก แกงนั่นแหละ โอ้ยบัดนี้เฮาก็สิไปปอกแกงแล้วก็เที่ยงพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องจังสิได้แกงมีแต่ปอกต้มไว้ซื่อๆ
จะสิไปเก็บไว้
เฮาก็สิสุกแล้วเนาะพี่น้องหม้อบักใหญ่ โหดอยู่รวยๆ กะตอนปอกตอนอันนั้นก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ หลังจากอัน ย่องยานางแล้วมาตำข้าวเบื่อนี่เนาะพี่น้อง กะหลายเติบเนาะเพราะว่าหน่อไม้เฮามันกะหลาย ใช้ข้าวเบื่อหลายแซ่บ เป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าข้าวเบื่อเนาะ <laughs> ทั้งที่มันเป็นข้าวหมากกันยังว่าข้าวเบื่อ แล้วเฮาก็ได้ตำแล้วเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็สิเอาไปลงหม้อแล้วตอนนี้ จนกลางหม้อบักใหญ่เนาะ
เหยียดบ่ได้
ใส่ปลาแดกลงไป ตะโลเขียด
ตะโลเขียดบ่อันบ่
นี่แกงหน่อไม้เฮาก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ผักอันคะลงไปเนาะ คนไทยว่าสะอม <laughs> กลิ่นหอมอยู่ตุยๆหอมผักคะ
ตุยตุยนี่คือว่าโอเคโอเค ภาษาจีนตุยตุย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลูกเขาเองว่า
สบายดีสวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินแกงหน่อไม้เนาะ
แซ่บใช่ไหม แกงหน่อไม้ก็ดี
ได้หลายขนาด
ไปหาแต่เด็กๆปุ๊บ
เขาบ่ได้ไปดอก
มุนป่าหน่อไม้กันโคกโคก
เอาแม่ค่ะ สนุยจะไปเสร็จเลย
ไปตลาดรักษามันบ่มี
ฝนตกแล้วพอได้กินอยู่ดอก กินเลย
กินจะคว่ำเนาะ
โอ้ย
เสียงแซวๆอยู่เนาะ
เด็กคุมเนื้อขมวนนะ
ก็เลยไม่คุมเหงือกอะไม่ได้เล็กน้อย
นั่นเด็กคุมเนื้อ
เอาละอยากว่าอยู่เนี่ย
กินมะจุกมาเด้อ
มาแม่เตอร์ มาเด้อสาวทอง
แกงหน่อไม้ผมมีน้ำสด
น้ำมันเข้มข้น นุ้ยมาไหม คนใด
แต่งหน้ากินข้าวแต่มันจะไปชิโน มือ
ไม่ให้
ข้างนอกที่แงะหน่อยมา
เริ่มตายทางกระสือ
บ่ได้มีว่าเกลือได้ติ๊บเอ้ย นี่ดิ เอาเนี่ยว่าอยู่อยากได้ต้มซีนค่ะเอาค่ะ
ไปพี่น้องกันนะ
บาทก็ได้ได้ ไม่ได้หรอ รู้เถอะ ในบ้านเนาะขาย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 
เขาไปหาถูกแฟนเราถูก
มีแต่ชวนไปบ้านจังแหละน้องไปแบบ นี่เขาไม่ได้บอก
บนมัน
ไม่อยากไปแล้ว โควิดมา ไปจุ่มกันให้อ่ะ
ไม่เจ็บหน่อยลูกหลานเขากินเป็น
ไปหาที่เขามา ปิดเทิร์กล่อง เปิดเลยแล้ว
เขาจำมาเลย เขาจำมาเลย
ตอนไม่เอาคันดังกองไปแล้วเนี่ย
ซุมเฮากะได้กินแกงหน่อไม้อิ่มแล้วเนาะพี่น้องกะ สาวนุ้ยเพิ่นก็บ่ได้มากินนำเนาะพี่น้องเพิ่นพาไปเวียกเพิ่นละกะ อันส่วนที่ว่าหน่อไม้นี่ไปกะส่วนหลายกะมีแต่หน่อไม้สาวนุ้ยแหละได้พี่น้องสาวลงก็บ่ได้ได้เนาะ สาวลงหาบ่เป็น <laughs> ส่วนหลายก็มีแต่ของสาวนุ้ยเพิ่น แล้วก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวลงกะสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาหน่อยเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวลง พบกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง